สวัสดีครับอยู่วันนี้อยู่กับมันนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวรุ่นที่ขายดีที่สุดในของ MG นะครับเป็นรุ่นของ MG4 ทั้งรุ่น D และก็ D Long Range นะครับ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่าทั้งสองรุ่นนี้ครับมีจุดดีจุดเด่นอะไรเปรียบเทียบข้อแตกต่างกันบ้างนะครับผมจริงๆแล้วทั้งสองรุ่นนะครับเป็นรุ่นที่น่าใช้มากที่สุดนะครับบอกเลยว่าราคาเนี่ยครับลดลงมาจากราคาตั้งต้นนะครับค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะครับตัว Long Range นะครับขายอยู่ที่ราคา 679,900 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของรุ่น D นะครับ Standard Range นะครับขายอยู่แค่ 569,900 บาทครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมมีจุดแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วครับกระจังด้านหน้าสองรุ่นนี้ครับมันเหมือนกันเลยนะครับแทบจะแยกไม่ออกเลยทีเดียวครับว่าอันไหนรุ่น D Long Range หรือว่าคันไหนเป็นรุ่น D Standard Range นะครับจุดสังเกตจริงๆนะครับต้องมองขึ้นด้านบนนะครับผมขึ้นมาตรงหลังคาเลยทีเดียวครับว่ามันมีข้อแตกต่างกันอยู่ครับเริ่มตรงที่หลังคานะครับหลังคารุ่น D Long Range เนี่ยจะเป็นหลังคาดำจากโรงงานนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น D Standard Range เนี่ยเขาจะได้เป็นหลังคาสีเดียวกับตัวรถนะครับสังเกตไหมฮะมันต่างแค่ตรงนี้แต่คันนี้ครับพิเศษนะครับคันนี้เป็น D Standard นะครับแต่ลูกค้าเลือกสั่งในส่วนของติดฟิล์ม wrap สติ๊กเกอร์หลังคาสีดำนะครับแต่คันนี้ wrap พิเศษมากขึ้นก็คือลูกค้าสั่ง wrap ตั้งแต่เสา A จนถึงสปอยเลอร์ด้านหลังเลยทีเดียวแต่ส่วนด้านท้ายครับส่วนข้อแตกต่างก็คือในเรื่องของไฟ Position Light นะครับที่จะมีเฉพาะตัว D Long Range นะครับแล้วก็ในส่วนของ D Standard เนี่ยจะมีแค่ตัว Ducktail เข้ามาแค่นั้นเองครับผมในส่วนของเรื่องของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ทั้ง2รุ่นนะครับตัว D เนี่ยจะได้แบต 49 กิโลวัตต์อาวครับแล้วก็ตัว D Long Range เนี่ยได้แบต 64 กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งระยะทางในการขับเนี่ยก็จะแตกต่างกันเช่นเดียวกันครับ D Long Range เนี่ยวิ่งได้ถึง 540 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งเลยนะครับในส่วนของรุ่น D เนี่ยเขาจะวิ่งได้แค่ 423 กิโลครับอยู่ที่เราแล้วครับว่าจะเลือกใช้แบบไหนนะครับถ้าเดินทางไกลบ่อยตัวนี้ครับคุ้มค่าแน่นอนนะครับไม่ต้องไว้ชาร์จบ่อยนะครับถึงถ้าชาร์จแบบ fast charge ก็ชาร์จเร็วแต่ถ้าเราเล่นขับในเมืองนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันซึ่งมาในราคาที่บอกเลยว่าค่อนข้างจะคุ้มค่าจริงๆครับผมแต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบเดิมๆก็สามารถสั่งแต่งแบบคันนี้ได้นะครับถ้าชอบ MG4 นะครับผมอยากได้แต่งเท่แบบนี้หรือธรรมดาเดิมๆแบบนี้ก็ได้นะครับหรืออยากจะแบบ จัดเต็มพร้อมล้อแม็กหรือ wrap สติ๊กเกอร์นะครับสามารถสอบถามเข้ามาที่เบอร์ผมนะครับ 0650590865 นะครับหรือ inbox เข้ามาถามที่เพจ MG Mega ชัยพฤกษ์นะครับผมเพราะเรานะครับแต่งกันเยอะจริงๆครับในรุ่นของ MG4 ครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นแต่งอันนี้ของ แซดนะครับ S Sporty เอย Santo เอย w i l i c ก็มีครับผมและแต่ลูกค้าเลือกได้เลยครับเราจัดให้ลูกค้าในราคาพิเศษกันเลยทีเดียวครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมมาพามาเปรียบเทียบนะครับว่ามีรุ่นไหนกันบ้างที่น่าใช้อีกทีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ